สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ พบกับอออั๋นอีกแล้วครับ วันนี้ฮะมีทีเด็ดอีกแล้วครับนี่ ทีเด็ดวันนี้นะครับก็แท้ทันนิยมเหมือนเดิมครับผมอ่าวันนี้ก็ยังรับเช่าให้เช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเช่นเดิมครับ อ่าวันนี้ฮะก็ ไม่ได้แกะกล่องนานแล้วครับ ถ้าไม่แกะกล่องก็ไม่มีคนกล้าส่งครับ นี่ นี่ครับวัดสันจำเริญบุญครับผมอันนี้จะเป็นชื่อของผมนะฮะถ้าท่านใดอยากปล่อยเดี๋ยวผมให้ที่อยู่เต็มๆไปนะครับเช็คพระนะครับแล้วก็จ่ายเงินทันทีนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะนะครับ เดี๋ยวต้องโทรหาเจ้าของพระก่อน อันดับแรกนะครับ อ่าเพราะว่าเราจะได้ เช็คไปพร้อมๆกันนะครับ เบอร์อะไรล่ะ เดี๋ยวนะ อืม อ่านี่ไง เปิดไมค์ ติดแล้วครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับผมพระถึงแล้วนะครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังจะแกะ
สวยไหมครับ
กำลังจะแกะนะครับ
ครับ
โอเคครับสักครู่ครับผม อันนี้พี่ เพิ่งเคยส่งหาผมครั้งแรกใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ
ผมผมผมเสียดาย มหาเศรษฐีมากเลยครับผมแล้วผมผมเช่ามาตอนสี่พันห้าพี่
โอ้เช่ามาตอนปีไหนครับเนี่ย
น่าจะสองปีที่แล้วอะครับ
สองปีที่แล้วอ๋อช่วงราคายังแรงๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ แต่ก็ยังดี ที่ยังขายได้นะครับ เดี๋ยวขายได้เดี๋ยวขายได้ ถ้าพระแท้ก็มีราคาขายได้อยู่แล้วครับ อ่า
แต่ผมไม่คิดว่าราคาจะลงขนาดนี้
<laughs>
ขนาดพระหลักนะครับ
ใช่ มีมากี่เหรียญกี่องค์ครับ
อ่าของผมซื้อมายังละเหรียญครับ แต่ยังยังพันล้านผมไปเช่าที่หน้าวัดมา
อ๋อ
อันนั้นผมเช่านะครับเก้าผมเช่ามาสองพันห้า
โอ้ พันล้านอัปปาก้านี่
ครับ
แล้วก็จะมี เนื้อทองแดงด้วยใช่ไหมครับ ที่ส่งมา
ใช่ครับทองแดงผมเช่ามาพันหก
โอ้ นี่โอเค อันนี้จะเป็นรวยมหาเศรษฐีปีห้าเจ็ด ครับ อันนี้เนื้ออะไรนะครับ
เนื้อชนวนครับ
เนื้อชนวนนะฮะนี่เนื้อชนวนเดี๋ยวผม
ใช่ครับ
ส่องแป๊บหนึ่ง เป็นไงความสวยแท้ทันนิยม นี่ พร้อมเลี่ยมเลย
ผมเสียดายอะครับทีแรกผมห้อยอยู่ไง แต่พอดีว่าผมร้อนตังค์ไง
ครับผมไม่เป็นไรครับยังมีราคา นี่ เลขเจ็ดเอ้ยเก้าเจ็ดสาม
ใช่ครับเก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสามโอเค สวย เอามาดู พันล้านสองอัปาก้า นี่ โอเคอันนี้ก็ป้ายแดงนะเนี่ย
ป้ายแดงครับสีเดิม
ใช
จากวัดเลย
่ โอเค นี่พันล้านสอง โอเคสวย มาดูลมดำลมดำลมดำ อ๋อลมดำเลี่ยมด้วย
เลี่ยมด้วยครับลมดำเลี่ยม
ใช่ครับเลี่ยมด้วยเลี่ยมด้วย โอเคสวยอยู่ครับ บัญชีส่งมาแล้วใช่ไหมครับ
ส่งแล้วครับชื่อสุทธิพรนะครับ
ครับผม อันนี้ส่งมาจากไหนครับเนี่ย
เพชรบุรีครับ
อ๋อเพชรบุรี พี่อ๋อพี่เคยไปวัดตะโกอยู่ใช่ป่ะ
ครับผม เคยไปครับเมื่อก่อนผมทำสายเน็ตผมทำยังภาคภาคตะวันออกทางนู้นนะครับก็เลยไปแวะเที่ยวมา
อ๋อแวะเที่ยวก็เลยได้พวกเหรียญพวกนี้มาใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อโอเคเรียบร้อยดีเดี๋ยวผมโอนตังไปแล้วผมแจ้งสลิปนะครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมทำคลิปอีกนิดนึงนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
นี่ โอเค ก็พระ เรียบร้อยดีนะครับนี่ อันนี้จะเป็นเนื้อชนวนนะครับเนื้อชนวนจะแพงกว่าทองแดงแพงกว่าอัปปาก้าอยู่แล้วครับ เนื้อชนวนเนี่ย โอ้โหอย่างสวย อย่างสวยเลยอ่ะดูใกล้ๆนี่ แท้ทันนิยมนะครับปีห้าเจ็ดครับนี่เลขเก้าหน้า เก้า เจ็ดสาม เก้าเจ็ดสาม นี่โคสาลา เก้าเจ็ดสาม อืมสวยพร้อมเลี่ยมเลยเนี่ย อ่าวันนี้แบ่งปันครับแบ่งปันแบ่งปันนะครับเหรียญนี้เอาไป หนึ่งพันแปดร้อย บาท ให้เร็วให้ไวเลยครับเนื้อชนวนนะครับจะแพงกว่าอัปปาก้าแพงกว่าทองแดงอยู่แล้วครับนี่ แท้ทันนิยมครับผม อยากได้แคปไปเลยครับ สวยเลยดูดิโอ้โห สวยจริงนะครับ นี่ เลขเก้าหน้าด้วย แล้วเรามาดู พันล้านสองทองแดงนะครับทองแดงรมดำ อันนี้จะเลี่ยมพลาสติกกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมขึ้นคอเลย เอาเบาๆครับเอาไปสี่ร้อยครับผมนี่ สี่ร้อยบาทนะครับ ส่วนอัปปาก้า นี่ อัปปาก้านะครับจะออกวัดแพงกว่าทองแดงอยู่แล้วฮะทุกรุ่นนะครับอัปปาก้าจะออกวัดแพงกว่าครับผมแต่วันนี้นะครับวันนี้นะฮะ เอาไป สามร้อยห้าสิบบาทพอ อ่ะให้เร็วให้ไวครับแคปไปเลยฮะ สามร้อยห้าสิบนี่ ทองแดงรมดำสี่ร้อยนะครับพร้อมเลี่ยม แล้วก็นี่ ห่วงเชื่อมเนื้อชนวน พันแปดโอ้โหถูกมากพันแปดเนี่ย ดูดิ พันแปดพันแปดให้เร็วให้ไวเลยนะครับ ให้เร็วให้ไวเลย อ่า เรามาดูทีเด็ดทีนี้ เป็นไงทีเด็ดเรา นะครับ อ่ะ นี่นี่กล่องแดงกล่องกำมะหยี่ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเนื้อเงินนะครับ กล่องกำมะหยี่ หลายท่านนะครับรู้จักแน่นอนทรงนี้ฮะทรงนี้ก็ต้องเป็นไตรมาสห้าเก้าเก้าห้ารวยๆนะครับนี่ ดูครับเนื้อเงินผิวกระจกนะฮะ นี่แท้ทันนิยมปลุกเสกสามวาระด้วยกัน เป็นเหรียญรุ่นที่นิยมครับนี่โอ้โหป้ายแดงครับรับประกันนะฮะป้ายแดงครับเหรียญนี้ ยังสวย นะฮะนี่ก็จะแพงกว่านวะแพงกว่าทองแดงแพงกว่าอัปก้าแพงกว่าทองทิพย์นะครับก็เป็นรองแค่ ลงยานะครับทองคำด้วย ดูความสวยเป็นไง อือหือ อ่าดูครับความสวยเป็นไงโคตรคมชัดสวยดูจมูกเกินร้อยครับสุดบล็อกเลย เนี่ยดูดิ นี่แหละฮะทีเด็ดเราครับ วันนี้ฮะ สวยร้อยนะครับนี่เขาเรียกว่าพระสวยร้อย นี่ต้องมีคำว่ารวยตรงนี้ด้วยนะครับ เลข ห้าหนึ่งหกหนึ่งนี่ครับ ไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวย โอ้ยังสวยสวยมาก วันนี้เอาไม่แพงนะครับ ฟังราคาดีๆนะฮะ เหรียญสวยร้อย นานๆทีจะมาครับผม เนื้อเงินผิวกระจกแท้ทันนิยม ปีห้าเก้าครับไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวย ปลุกเสกสามวาระจมูกโอ้โหเกินร้อยครับผม อ่ะ วันนี้ครับผมฟังราคานะครับราคานี้นะฮะ วันนี้วันเดียวครับเอาไป หกพันห้าร้อย บาท หกพันห้าร้อย นี่ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเหรียญสวยขนาดนี้ฮะ นี่เนื้อเงินแท้นะครับผิวกระจกนี่ อ่ะ อยากได้เบาๆใช่ไหมอยากได้เบาๆก็มีครับ รุ่นเดียวกันครับผมแต่เป็นเนื้อทองแดงนะฮะ ไตรมาสห้าเก้ารวยรวยเหรียญนี้ผิวสวยมากอ่าเนื้อทองแดงนะครับดูผิวครับ หอมเลี่ยมนะครับขึ้นคอได้เลย ไตรมาสห้าเก้าครับเนื้อทองแดงเลขโค้ดอะไร เลขโค้ด หนึ่งแปดสองสี่เก้านะครับหนึ่งแปดสองสี่เก้าครับผมนี่โอ้โหดูผิวดิ โคตรสวย อ่าจมูกจะมีนิดนึงครับผม แต่วันนี้ก็ไม่แพงสภาพนี้ครับไม่แพงครับผม อ่ะ บอกราคาเลยแล้วกันเอาไป สองพัน บาท ให้เร็วให้ไวนะครับ สองพัน บาทไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยเนื้อทองแดงผิวสวยร้อยดูผิวดิโอ้โห อ่า สองพัน นะครับทองแดง เนื้อเงิน หกพันห้าร้อย ดูครับนี่ไตรมาสห้าเก้านะฮะ อันนี้ก็แท้ทันนิยมเหมือนกันนะครับห่วงเชื่อม หนึ่งพันแปดร้อย ครับเนื้อชนวนครับผม อ่านี่ พระทรงนิยมนั่งพานนะครับทองแดงสี่ร้อย อัปปาก้าสามร้อยห้าสิบนะครับ โอเคครับก็ ยังรับเช่าเหมือนเดิมนะครับหลวงพ่อรวยเล่นหากันอยู่แล้วฮะรู้จักกันทั่วประเทศครับผม อ่าเดี๋ยวผมขึ้นไลน์นะครับเบอร์โทรไว้ให้ครับผมท่านใดอยากปล่อยอยากเช่า นี่ฮะแอดมาเลยครับแอดมาก็จะขึ้นโปรไฟล์นี้เลยอออั๋น จําเริญบุญนี่ มีเพจด้วยครับเพจ ท่านใดสนใจ inbox ข้อความเพจมาได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ